สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NSP 198 นะครับ ร่วมสนุกกันต่อในการโหวตรอยยิ้มใดที่คุณชอบมากที่สุดสำหรับกิจกรรมนี้นะครับ ก็จะอยู่ในกลุ่มบ้านรักน้องลีโอนะครับคุณผู้ชมสำหรับกิจกรรมนี้นะครับ บอกได้คำเดียวว่า เอฟ ซี แฟนคลับของลูกชายลีโอจะต้องชอบ และอยากร่วมสนุกอย่างแน่นอนนะครับ เพราะแต่ละรอยยิ้มของลูกชายลีโอช่างน่ารักมากเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม ร่วมกันโหวตไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพียงเข้าไปยังเพจบ้านรักน้องลีโอ แล้วเลือกดูกิจกรรมดังกล่าว ซึ่งแม่เพนแม่น้องลีโอเป็นผู้ดูแลนะครับ ในหัวข้อ รอยยิ้มใดที่คุณชอบมากที่สุด โดยจะเป็นรูปรอยยิ้มของลูกชายลีโอ ก็จะมีด้วยกันอยู่สี่รูปนะครับ ภาพที่หนึ่งก็จะเป็นรอยยิ้มลูกชายลีโอในชุดขาวนวล รูปที่สองรูปลูกชายลีโอ ยิ้มในงานคอนเสิร์ต รูปที่สามรูปลูกชายลีโอ ยิ้มขณะถือไมค์และรูปที่สี่นะครับ รูปลูกชายลีโอ และรูปนี้นะครับ น่าจะอยู่ในรายการไมค์หมดหนี้ล่าสุดนะครับ และทั้งสี่รูปนี้นะครับคุณผู้ชม ให้คุณผู้ชมเลือกว่าคุณผู้ชม ชอบรูปลูกชายลีโอ ยิ้มในรูปใดมากที่สุดในสี่รูปนี้ หากต้องการโหวตนะครับ ให้จิ้มตรงวงกลม แล้วจะขึ้นเครื่องหมายถูก นั่นแสดงว่าได้เลือกแล้วนะครับคุณผู้ชม และก็สามารถเลือกได้เพียงรูปเดียวเท่านั้น และที่สำคัญนะครับ คะแนนการโหวตว่าชอบรูปใดมากที่สุดในตอนนี้ เรามาดูคะแนนกันเลยนะครับคุณผู้ชม โดยแต่ละภาพนะครับ ก็จะเฉลี่ยคะแนนออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์และคะแนนโหวตนะครับ ดังนี้นะครับ ภาพที่หนึ่ง สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สองร้อยห้า คะแนนโหวต ภาพที่สอง หกเปอร์เซ็นต์ สี่สิบสาม คะแนนโหวต ภาพที่สาม สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด คะแนนโหวต ภาพที่สี่ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ สองร้อยแปดสิบ คะแนนโหวต โดยจะเรียงอันดับตามนี้นะครับคุณผู้ชม อันดับหนึ่ง ภาพที่สี่ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ สองร้อยแปดสิบ คะแนนโหวต อันดับสอง ภาพที่หนึ่ง สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สองร้อยห้าสิบ คะแนนโหวต อันดับสาม ภาพที่สาม สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด คะแนนโหวต อันดับที่สี่ ภาพที่สอง หกเปอร์เซ็นต์ สี่สิบสาม คะแนนโหวตนะครับ และนี่ก็คืออันดับและคะแนนล่าสุดจากทั้งสี่ภาพในตอนนี้นะครับคุณผู้ชม และก็ยังมี เอฟ ซี แฟนคลับหลายท่านนะครับ ต่างเข้ามาร่วมสนุกภายในเพจ หลายท่านเลยทีเดียว รวมทั้งแสดงความคิดเห็นต่างๆมากมาย และส่วนใหญ่นะครับคุณผู้ชม ลงความคิดเห็นว่าชอบทุกภาพ แต่ในการโหวตคะแนนในครั้งนี้นะครับคุณผู้ชม จะเลือกได้เพียงรูปเดียวเท่านั้น และก็ยังสามารถร่วมสนุกได้อีกนะครับ ภายในเพจบ้านรักน้องลีโอ ต่อมานะครับคุณผู้ชม จากงานแถลงข่าวกับคอนเสิร์ตใหญ่หนึ่งในจักรวาลตอนบทเพลงแห่งกาลเวลานะครับ ของครูหนึ่งจักรวาลที่ผ่านมานะครับคุณผู้ชม และสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับหลายท่านนะครับ อยากจะชมแล้วนะครับคุณผู้ชม รีบซื้อบัตรจองตั๋วกันได้แล้วนะครับคุณผู้ชม และจะมีสองรอบในการแสดง รอบบ่ายเวลา สิบสี่นาฬิกาไปจนถึง สิบเจ็ดนาฬิการอบเย็น สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีไปจนถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ และสำหรับราคาบัตรก็จะมีตั้งแต่ สองพัน สามพัน สี่พัน และ ห้าพัน นะครับ และคุณผู้ชมก็สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เพจหนึ่งจักรวาลได้เลยนะครับ โดยล่าสุดที่ผ่านมานะครับ ได้มีการอัปเดตจากเพจหนึ่งจักรวาล โดยระบุข้อความว่าแค่อยากจะบอกกับทุกสื่อว่ารอบแรกก็จะเต็มแล้วครับ และนี่ก็คือกระแสการตอบรับจาก เอฟ ซี แฟนคลับของทุกๆท่าน ทุกๆศิลปิน ที่อยากจะชมคอนเสิร์ตใหญ่ในครั้งนี้นะครับ มากมายหลายท่านกันเลยทีเดียว และโอกาสดีๆแบบนี้นะครับคุณผู้ชม หาชมได้ยากมาก เพราะนานๆทีจะมีศิลปินที่ทุกท่านรักมาแสดงร่วมกันในงานเดียวกัน และจะต้องมีความพิเศษและเซอร์ไพรส์ให้คุณผู้ชมติดตามอย่างแน่นอนนะครับ อยากจะชมคอนเสิร์ตของครูหนึ่งแล้วนะครับคุณผู้ชม ในงานแถลงข่าวล่าสุดที่ผ่านมานะครับ เรียกน้ำย่อยโดยการร้องคู่ในบทเพลงพิเศษ สาวนาสั่งแฟนในเวอร์ชั่นร้องคู่ระหว่าง น้องลีโออาทิตย์และน้องสยาโม หรือน้องแตงโมนะครับ จากเวทีเดอะไวท์เป็นบทเพลงที่ครูหนึ่งการันตีว่า สาวน้อยอีกคนที่จะมาเพิ่มสีสันให้กับวันคอนเสิร์ตหนึ่งในจักรวาลตอนบทเพลงแห่งกาลเวลา น้องสยาโม หรือน้องแตงโม จากเวทีเดอะไวท์ให้น้องมาทำคอนเทนต์โปรโมทคอนเสิร์ต แต่เจ้าลูกชายชวนขึ้นเวทีซะได้ มันน่าตี และนี่ก็คือ ข้อความล่าสุดสุดน่ารักของคุณหนึ่ง ได้ระบุถึงน้องลีโอ น้องลีโอ ได้เข้ามาคอมเมนต์ โดยใช้อีโมจิ และอีกท่านที่เข้ามาคอมเมนต์นะครับแสบนะเราเนี่ย และอีกหลายๆคนนะครับ ต่างเข้ามาคอมเมนต์ ต่างชื่นชอบ น้องทั้งสองคนร้องคู่กันในครั้งนี้นะครับ และต่างชื่นชมกันยกใหญ่เลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม อย่างเช่น สาวสวยมาเซอร์ไพรส์น่ารักค่ะ ยิ้มสิครับแบบนี้ ขอบคุณคุณหนึ่งนะคะ ที่รักและมอบโอกาสดีๆ ให้กับลูกชายลีโอ ลูกชายลูกสาวน่ารักทุกคนเลยค่ะ และในอีกหลายๆคอมเมนต์ที่หลายท่านต่างชื่นชอบ น้องทั้งสองคนร้องคู่กันนะครับ แค่วันแถลงข่าวยังขนาดนี้ ถ้าวันแสดงจริงจะขนาดไหนนะครับคุณผู้ชม และ เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านนะครับ จับจองกันซื้อบัตรได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะพลาดโอกาสดีๆ ในครั้งนี้นะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวและข่าวดีจากลูกชายลีโอ ที่ทางช่องของเรานำมาฝากคุณผู้ชมนะครับ ในความคิดเห็นของผมนะครับ ผมว่างานนี้ต้องมีอะไรพิเศษและเซอร์ไพรส์อย่างแน่นอนนะครับคุณผู้ชม อยากให้คุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ได้ชมคอนเสิร์ตใหญ่ในครั้งนี้ ขอขอบคุณในการติดตามรับชม สวัสดีครับ